พูดง่ายๆคือข้อสอบเป็นข้อสอบที่ไม่ค่อยนะถ้ามี2คำตอบนะ แสดงว่าตอนที่ทำข้อสอบมาเนี่ยนะคะคนออกข้อสอบเนี่ยยังไม่มีประสบการณ์หรือยังไม่เซียนนะต้องให้หลายๆคนตรวจเนาะ มาที่ข้อ20ข้อที่2ค่ะข้อที่2ของอนุกรมเชิงซ้อนตัวเลขมาเยอะๆแบบเนี้ยเชิงซ้อนแน่นอน ถ้ามาเยอะๆแบบเนี้ยแล้วสังเกตดูตัวเลขนะ13ลดลงเหลือ9เหลือ3แล้วอยู่ๆ3มันเพิ่มไป14ข้อเนี้ยสิ่งแรกที่เราต้องทำนะ1ตอนนี้เราจัดอาจารย์จัดมาให้เป็นหมวดเราสามารถที่จะเดาได้ว่าเราจะจัดกลุ่มหรือเราจะทำยังไงนะคะ อันดับแรกเลยเราลองจัดกลุ่มก่อนตัดแค่ตรงที่มันเปลี่ยน ลองทำสิไอ้13 9กับ3เนี่ยมันสามารถบวกลบกันส่วน มันจะเป็นการบวกนะคะบวกกับลบนะบวกกันลบกันแล้วมันได้ตัวเลขที่อยู่ใน3ตัวนี้ไหมถ้าไม่ให้หยุด ไม่ทำ1จัดกลุ่มก่อน ถ้าไม่ให้เรามาทำที่ตรงนี้ค่ะมาดูตัวสุดท้าย วงไว้แล้วมองย้อนกลับไป มองย้อนกลับไปที่ไม่ใช่ตัวติดกันนะให้ไปตัวถัดไปค่ะ ให้วงไว้49และมันเว้น1พอทำแบบนี้ปุ๊บ49แล้วมา5แล้วมา14ถ้ารู้สึกว่าตัวเลขมันก็ยังไม่เพิ่มไม่ลดไปในทางเดียวกันก็ให้หยุดอีกหยุดแล้วทำยังไงต่อ ในสถานการณ์จริงเนี่ยเวลาที่เราใช้มันจะมามันจะน้อยกว่านี้นะคะแต่ตอนนี้อาจารย์อธิบายไปด้วยเมื่อกี้เราวง49ถูกไหมต่อไปให้เว้นไปอีกตัวหนึ่ง วง17แล้วเว้น2ใช่ไหม14โอเคเริ่มลดลงแบบ นิดนึง ปรากฏว่าเป็น13ลดลงที่เป็นสมเหตุสมผลให้เรายึดตัวนี้ดูแค่ตัวที่เราวงอย่าไปดูตัวอื่น จะเกิดอะไรขึ้นทุกคนดูนี่ค่ะ13 14 17แล้วก็อะไรเอ่ย ทำเหมือนอนุกรมที่ผ่านมา13ไป14บวก1ค่ะ14ไป17บวก3และ1ไป3เพิ่มไป2ถูกไหมเพราะฉะนั้น เพิ่มไป2แล้วกันบวก5มีคำตอบไหมปรากฏว่ามีคำตอบคือ22ให้ตอบข้อที่3ได้เลยนะคะ เทคนิคนี้เรียกว่าเทคนิค เพิ่มขึ้นนะตัดสลับ ตัวอื่นที่ไม่เกี่ยวตัดออกค่ะ ดูสลับที่ไม่ได้ดูตัวที่อยู่ติดกัน นะคะแต่ตัวที่เรากากบาทออกไปมันก็มีความสัมพันธ์ของเขาอยู่นะคะแต่ว่า วันนี้เป็นเวลาน้อยเนาะแต่ถ้าสมมติมีเพิ่มเติมอาจารย์จะมาพามาดูว่ามันมีความสัมพันธ์กันจริงๆเพราะอนุกรมมันต้องสัมพันธ์กันทุกตัวเลขอยู่แล้วนะคะแต่ว่ามันไม่ได้มีประโยชน์กับตัวที่เราอยากรู้เฉยๆนะคะตัวที่เราอยากรู้เนี่ยที่เราวงไว้เลยนะคะที่อาจารย์พาอธิบายเมื่อกี้นะคะก็ดูสลับถ้ารู้สึกว่าเอ้ยเหมือนเราไปผิดทางขับรถไปเฮ้ยมันไม่ใช่ว่ะมันดูมืดๆเงี้ยเราก็ย้อนกลับเอ้ยลองเลี้ยวทางใหม่ดูนะคะแล้วก็จะได้ แล้วก็จะไปถูกทางแล้วก็เอามาพิจารณาเหมือนอนุกรมชั้นเดียวที่เราทำผ่านมานั่นเองนะคะข้อนี้มาร์กไว้เลย นะคะ